โมเมนต์นี้ไม่ธรรมดา เกิดอะไรขึ้น แฟนคลับชาวต่างชาติทำแบบนี้กับต้นข้าวสุปรียา สวัสดีค่ะ แฟนคลับน้องต้นข้าวทุกคน วันนี้พบกับสาวคำพลอยคนเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องราวดีๆ ที่อบอุ่นหัวใจมาก บอกเลยว่าใครฟังวันนี้ต้องยิ้มตามแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่หลายคนแชร์กันสนั่นโซเชียล กับโมเมนต์สุดน่ารักของแฟนคลับชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ทำสิ่งนี้หน้าเวทีต่อหน้าน้องต้นข้าว จน FC ทั้งไทยทั้งเทศต่างยิ้มไม่หุบกันไปเลย เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่น้องต้นข้าวกำลังขึ้นร้องเพลงตามปกติค่ะ บรรยากาศก็สนุกสดใสเหมือนทุกครั้ง แต่ทันใดนั้นก็มีแฟนคลับชาวต่างชาติคนหนึ่ง เดินขึ้นมาใกล้เวที แล้วทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในรูปคือ เขายกมือพนมไหว้ แบบไทยสวยๆ ไหว้น้องต้นข้าวด้วยความนอบน้อมและเคารพสุดๆ โมเมนต์นั้นทั้งอบอุ่น ทั้งน่ารักแบบที่เห็นแล้วใจฟูมากเลยค่ะ FC ที่ยืนอยู่แถวนั้นถึงกับยิ้มกว้าง บางคนรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้ทันที ก่อนจะถูกแชร์ออกไปทั่วทั้งกลุ่มแฟนคลับน้องต้นข้าวอย่างรวดเร็ว หลังภาพถูกแชร์ออกมา มีคอมเมนต์เข้ามารัวๆ เลยค่ะ หลายคนบอกว่า FC ต่างชาติยังไหว้สวยขนาดนี้ น่ารักจริงๆ ภาพนี้อบอุ่นใจมาก ดูทีไรก็ยิ้ม น้องต้นข้าวเป็นเด็กดี คนเลยรักเยอะ ทั้งไทยทั้งต่างชาติ บอกเลยว่าคอมเมนต์เต็มไปด้วยความปลื้ม ความเอ็นดู และความภูมิใจในตัวน้องต้นข้าวทั้งนั้นค่ะ ถ้ามองภาพนี้ดีๆ จะเห็นความหมายบางอย่างที่ลึกกว่านั้นค่ะ น้องต้นข้าวสุปรียา เป็นเด็กสาวบ้านๆ ที่เข้าวงการมาไม่นาน แต่ด้วยความน่ารัก เสียงร้องเป็นธรรมชาติ และความจริงใจตรงไปตรงมา ทำให้เธอค่อยๆ กลายเป็นที่รักของคนมากมายทั้งไทย และแม้แต่คนต่างชาติหลายประเทศ เรียกได้ว่า ไม่ว่าใครได้ฟังเสียงของน้องต้นข้าว ก็โดนตกไปแบบไม่รู้ตัวกันหมดเลยค่ะ และภาพแฟนคลับชาวต่างชาติพนมมือไหว้แบบงดงามต่อหน้าน้องต้นข้าว มันสะท้อนให้เห็นว่าน้องไม่ใช่แค่ศิลปินตัวเล็กๆ อีกต่อไป แต่เป็นคนที่สร้างรอยยิ้ม ความสุข และแรงบันดาลใจให้กับคนจากหลากหลายมุมโลก สำหรับคำพลอยนะคะ พอเห็นภาพนี้ครั้งแรกบอกตรงๆ ว่าใจฟูมาก รู้สึกว่าโลกนี้ยังมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้ได้ยิ้มเสมอ และที่สำคัญที่สุด มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความจริงใจของน้องต้นข้าว ถูกส่งต่อไปถึงหัวใจของคนฟังจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ น้องต้นข้าวก็ทักทายสวัสดี ทำให้ทุกคนยกมือไหว้ ยกมือปรบมือ และยกหัวใจให้ได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน ก่อนจบคลิปนี้ คำพลอยอยากขอใช้เวลาสักครู่ เล่าเรื่องจากใจ และชวนทุกคนมานั่งยิ้มไปด้วยกันอีกนิดนะคะ เพราะเหตุการณ์เล็กๆ ที่เราเห็นวันนี้ แฟนคลับชาวต่างชาติพนมมือไหว้น้องต้นข้าว มันอาจดูเหมือนเป็นแค่โมเมนต์หนึ่ง แต่ความจริงแล้วมันคือภาพสะท้อนอะไรหลายอย่างมากๆ เลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง จากบ้านธรรมดาธรรมดาในต่างจังหวัด เสียงน่ารัก ใจดี มีเสน่ห์แบบบ้านๆ จริงใจแบบบ้านๆ แต่กลับสามารถทำให้คนจากอีกซีกโลกหนึ่ง รักและตามฟังเพลงของน้อง มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะคะทุกคน มันคือพลังของความจริงใจแบบแท้จริง ที่ไม่มีใครสอน ไม่มีใครแต่ง แต่มันลอยออกมาจากตัวน้องต้นข้าวเอง และคำพลอยเชื่อว่า ไม่ว่าใครได้มอง ได้ฟัง หรือได้เห็นน้องบนเวที เขาก็จะสัมผัสได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ว่าน้องคือเด็กดีผู้มีน้ำใจ และมีแววศิลปินที่สว่างมากคนหนึ่ง หลายครั้งที่เราเห็นน้องต้นข้าวร้องเพลง เราจะรู้สึกเหมือนเพลงของน้องไม่ได้ร้องแค่เสียง แต่ร้องด้วยหัวใจของเด็กคนหนึ่ง ที่อยากให้ความสุขกับคนฟังจริงๆ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไม ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ แต่คนต่างชาติหลายคนก็เริ่มตกหลุมรักน้องแบบไม่รู้ตัว บางคนไม่รู้ภาษาไทยแม้แต่คำเดียว แต่พอดูคลิปน้องก็ยิ้ม พอเห็นน้องยกมือไหว้ก็น้ำตาซึม พอได้ยินเสียงใสๆ ของน้องก็รู้สึกอบอุ่น นี่แหละค่ะ พลังของความเป็นต้นข้าวจริงๆ และคำพลอยอยากบอกแฟนคลับทุกคนเลยนะคะว่า สิ่งที่ทำให้ต้นข้าวเดินมาถึงวันนี้ ไม่ใช่แค่ความสามารถของน้องคนเดียว แต่เป็นเพราะทุกกำลังใจ ทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ของทุกคนที่ช่วยส่งน้องให้เติบโตขึ้นทีละก้าว บางคนติดตามตั้งแต่น้องยังร้องเวทีเล็กๆ บางคนเพิ่งรู้จักน้องหลังๆ บางคนอยู่ต่างประเทศก็ยังส่งใจมาให้ และบางคนอาจจะไม่เคยเจอน้องตัวจริงเลยด้วยซ้ำ แต่ทุกคนคือพลังของน้องต้นข้าวจริงๆ ค่ะ ภาพแฟนคลับต่างชาติไหว้น้องบนเวทีวันนี้ มันคือหลักฐานหนึ่งที่ชัดมากว่า ความรักของแฟนคลับไม่ได้มีพรมแดน ไม่ได้มีภาษา แต่มีแค่หัวใจที่ตรงกัน ก่อนจะปิดคลิปนี้ คำพลอยอยากให้ทุกคนลองย้อนกลับมาดูอีกทีนะคะ ว่าทุกครั้งที่เราแชร์คลิปน้อง ทุกครั้งที่เรากดไลค์ กดคอมเมนต์ ทุกครั้งที่เราไปดูน้องตามงาน หรือแม้แต่ทุกครั้งที่เรานั่งฟังน้องร้องเพลงเงียบๆ อยู่บ้าน มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้น้องมีกำลังใจ และมันคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวดีๆ แบบวันนี้เกิดขึ้นได้ เพราะถ้าไม่มีแฟนคลับ ไม่มีใครคอยผลัก คอยให้กำลังใจ ภาพวันนี้ก็อาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ คำพลอยอยากบอกว่า น้องต้นข้าวยังเป็นเด็กที่กำลังเติบโต และเส้นทางนี้ยังยาวไกลมาก แต่น้องโชคดีมากๆ ที่มีแฟนคลับแบบทุกคนอยู่ข้างๆ และแฟนคลับทุกคนก็โชคดีเหมือนกัน ที่ได้เห็นการเติบโตของเด็กคนหนึ่ง จากเวทีเล็กๆ สู่เวทีที่มีคนรักจากทั่วโลก ต่อจากนี้มีเรื่องราวดีๆ อีกเยอะค่ะ และคำพลอยสัญญาเลยว่า จะคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวฟูแบบนี้อีกแน่นอน ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คำพลอยด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักๆ ของน้องต้นข้าวอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หน้าหน่อยค่ะ เงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะ กลับบ้านได้ยัง
กลับได้แล้วค่ะ
ย่าไหนดีค่ะ ย่าไหนลูกนะจ๊ะ จับมือหน่อย
พี่อยากรอหนูตั้ง 3 ชั่วโมงค่ะ หนูอยากกลับแล้วเหรอ พี่อยากเจอหนูตั้ง 3 ชั่วโมง หน้าหน่อยค่ะ เงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะ กลับบ้านได้ยัง
กลับได้แล้วค่ะ
ย่าไหนดีค่ะ ย่าไหนลูกนะจ๊ะ จับมือหน่อย